ครับนี่ครับกบใจน้ำครับ ตอนเรียนนี่อายุประมาณสี่ปีสี่ปีครึ่งครับ นี่ครับ เยอะได้หมดเลย แต่นี่ปฐมครับม่อนทองใช่ไหมนี่
ผสมกันม้อนม้อนยังมียังซาลิกามีกันตอนนี้มันมีซาลิกา
อืม
ก็แกตอนนี้ว่าช่วงอ่าช่วงอ่ามันช่วงหิวอยู่ม่อนต้นกับ
ต้องโยก็ตอนตอนตาดู
อาจารย์กะอะไรตรงไหนแต่ว่านี่เออว่าเจอ
นั่นแหละ
ม้อนมัน
โอเค
เพิ่งได้หยอดม้อนไป
เออ
อันนี้ตั้งหมดแต่ได้นะกี่ร้อยต้นเลยนะ
สามรอย
สามร้อยนี่สามร้อย
สามร้อยต้นกับทั้งหมด
ตั้งเรียนส้มตั้งเรียน
เออมันมันมันก็ไง
ให้ผลผลิตแล้ว
ครับนี่ต้นเรียน
ไอ้นี่ไอ้นี่อันห้าปีแล้วเลยไอ้ล็อกนี้
ตอนนี้ก็ยาเสียปีอันนี้อันนี้อันนี้บุญโกนเลยก็แกบุญโกน
อืม อืม
ล็อกนี้ห้าปีแล้ว
อันนี้ต้นห้า
นี่ล็อกนี้ต้องเก็บปุ๊บล็อกนี้ก่อนเตือนเลย
อืมครับนี่ต้นห้าต้นห้าปีกับ
นี่ต้องทำ
ห้าปีว่าว่า
อืม
ตอนมันสมบูรณ์เป็นบางตอนเดียวเก่าโน่อีกคนมันเป็นตายางเลย
อืม
พอเป็นตายางนี่ตายางก็ตั้ม
<coughs>
ก็ไม่เอาออก ก็พ่อเจ้าอาเรียน ขึ้นดีกัน เอาตายางออกก็มาเอาเรียน
มาจากที่หลัง
อืม
นี้
ครับนี่ครับ
นี่ได้เลยได้เลยล็อกนี้ตอนนี้ลงลงหนี
ทั้งหมดสามร้อยต้นกับ
ลงลงลงตอนนี้
ทุเรียนครับ มาดูครับ ต้นละสามสี่สิบหน่วย
ตอนนี้ก็ช่วยเลย
อืม
มันมัน
นี่ครับ ต้นเต็มหมดเลย
นี่ตอนนี้มันต้องใส่ปั้นแล้วแต่ว่าใส่ปั้น อ่า ไอ้นวลมันไม่ติดโหลกที่
อืม
เนี่ยไอ้จานี่
ครับ
ตอนนึงแต่ ตาบนนั้นมันมันเป็นมันเป็นมอน
ไอ้นี่นี่กี่วัน
ฮะ
กี่วันประมาณ
อ่าไอ้นี่มันช่วงเดือนว่า
ไม่ ระยะ
ระยะระยะการเก็บเกี่ยวมันก็มัน
หน่วยมันนั้น
สามเดือน
อืม สามเดือนถึงอ่ะ
ร้อยร้อยยี่สิบวัน
เทื่อนี้อันนี้สามเดือนเลือแล้วไหมนี่
ไม่ว่า
อันนี้ไม่ถึงที่
<laughs> ไม่ถึงที่
อ่าช่องเดือนเรือ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยแหละก็แกแกแกหัวลูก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 มันนั่นแหละเนี่ย
ครับ อืม
เอออันนั้นต้องไปส่งโก้มเลย
ลูกลูกเบียดก็ลงลงกูลงลงลงเนี่ยลงมัน ก็แก
นี่ครับ สามร้อยต้นกับดูกับทุเรียน
ไม่แล้วมันน่ะรู้
เต็มหมดเลย มีการยุ่ง
นี่แหละที่เป็นเดือดจันทร์อย่างเออจะกูเหลา